ค่ะมามีส่งข่าวนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความจากหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงาน นั่นก็คือพระเอกพงศกร พร้อมด้วยแท็กหาอิหลายุกิเพ็ญผกานะคะ ซึ่งบอกว่าตอนนี้ผมกับน้องได้ติดโควิดนะคะ ได้รับการรักษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามข้อความที่หัวหน้าหนุ่มได้โพสต์นะคะ แล้วก็แท็กไปหานางเอกสาวคู่ขวัญคู่ใจนะคะ พี่น้องนะคะ โอ้นะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ ส่งข่าวหาแม่แม่พี่ๆน้องๆ แล้วก็ขอกำลังแรงใจนะคะ ขอกำลังแรงใจ
ค่ะ ขอกำลังแรงใจจากแม่แม่เอไอทุกแก๊งทุกบ้านนะคะ
ส่งกำลังใจให้พระเอกกับนางเอกของเราหายไวๆก็แล้วกันนะคะอ่าแต่ว่าก็ไม่ร้ายแรงนะคะ เมื่อติดแล้วเราก็รักษาตามอาการ วันนี้เป็นวันแรกที่ทั้งสองคนได้ทานยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องนะคะอ่านี่คือการออกมารับนะคะ รับผิดชอบต่อสังคมเมื่อติดแล้วก็ต้องรักษานี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ทั้งคู่ทำได้ถูกต้องแล้วนะคะพี่น้องนะคะ ไม่มีการปกปิดนะคะ ไม่มีการปกปิด ไม่มีการไปรับงานเพิ่มแต่อย่างใด เพราะพระเอกของเรามีอาการตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ พี่น้องคะก็เลยบ่ได้ไปนะคะ ส่วนอีลานะคะ เมื่อคืนยังไม่มีอาการนะคะ พอกลับมาก็ได้ตรวจแล้วก็ได้รับเชื้อตามปะปะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ ขอขอบพระคุณกำลังแรงใจที่จะส่งให้พระเอกนางเอกของเรานะคะปะปะกับไอ้หนูของเราได้มีกำลังแรงใจนะคะ สู้กับโควิดอ่าอีกไม่นานอีกไม่นานนะคะ กินยากินยาเสร็จก็คงจะหายเป็นปกติดีนะคะ พี่น้องส่งกำลังแรงใจด้วยค่ะ ใต้คอมเมนต์ส่งมากันเยอะๆเลยนะคะ ส่งมากันเยอะๆเลยอ่าหรือใครที่สะดวกที่จะไปคอมเมนต์นะคะ ใต้โพสต์ของคู่พระนางของเราตามที่พระเอกพงศกรได้โพสต์ก็ยินดีมากๆเลยนะคะ อย่าลืมติดตามพวกเรา อย่าลืมคิดถึงพวกเรานะคะ หมอลำเสียงวิหก รักพวกคุณคุณเหมือนที่พวกคุณคุณรักพวกเราและคอยเป็นกำลังแรงใจ support ให้พวกเราด้วยดีตลอดมาจนถึงไลฟ์ที่ สี่สิบสอง แล้วนะคะ พี่น้องเราติดตามไลฟ์ที่ สี่สิบสาม เมื่อพระเอกนางเอกของเราหายนะคะ